นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ฮาแลนด์เดี้ยงถอนนอร์เวย์รอรัวหงส์1 เมษายน เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์แจ้งถอนตัวจากทีมชาตินอร์เวย์ชุดทำศึกยูโรปี 2024 รอบคัดเลือกเดือนมีนาคม เพื่อกลับไปพักรักษาตัวกับต้นสังกัดแมนเชสเตอร์ซิตี้หวังกลับมาฟิต รับมืออริตัวเอยิงลิเวอร์พูลทันทีที่เสร็จสัปดาห์ฟีฟ่าเดย์แถลงการณ์จากเว็บไซต์สหพันธ์ฟุตบอลนอร์เวย์ว่าฮาแลนด์เจ็บโคนขาหนีบทางแพทย์ของทีมชาติแนะนำให้เขากลับไปที่ซิตี้เพื่อที่ต้นสังกัดจะได้ทำการรักษาและติดตามอาการต่อไป เออร์ลิงฮาแลนด์ดูผิดหวังเมื่อเขาตระหนักว่าไม่สามารถสู้เพื่อมาตุภูมิได้เฮดโค้ชสเตล่าโซบัคเคนกล่าวในงานแถลงข่าว เคราะห์ดีที่เรายังมีแข้งที่เปี่ยมด้วยความมั่นใจ มากความสามารถที่ประสานงานกันได้ดีในกลุ่มที่ใช้งาน เพื่อเก็บแต้มเกมต่อเกมต่อไป เราจะไม่อ่อนข้อแม้สัก1มิลลิเมตรแต่คงเดินหน้าซ้อมหนักเต็มกำลัง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมวันเสาร์และวันอังคาร คาดว่าฮาแลนด์เจ็บจากเกม FA คัพรอบก่อนรองที่รัวแฮตทริกใส่เบิร์นลีย์ครึ่งโหล จนถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ 62 ไม่รู้ว่าแฟนซิตี้อย่างพวกเราจะรู้สึกดีใจ หรือว่ากังวลกันแน่นะครับ แต่ยังไงก็ขอให้นายกลับมาพักฟื้นและหายเร็วเพื่อรอซัดหงส์ในวันที่ 1 เมษายนนี้ ยังเสียวอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้เสียวก่อนเจอลิเวอร์พูลหลังฮาแลนด์เจ็บจนถอนตัวทีมชาติ ส่งผลอะไรหรือไม่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องตามลุ้นไปด้วยว่าจะหายทันกลับมาเจอลิเวอร์พูลต้นเดือนหน้าหรือไม่ หลังเออร์ลิงฮาแลนด์เจ็บต้นขาหนีบจากนัดถล่มเบิร์นลีย์จนต้องกระเด็นจากทีมชาติ สมาคมฟุตบอลนอร์เวย์ประกาศยืนยันว่าเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ขอถอนตัวจากทัพไวกิ้งชุดทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโรปี 2024 รอบคัดเลือกที่จะมาเยือนที่สเปนวันเสาร์ที่ 25 มีนาคม และจอร์เจียในวันที่ 28 มีนาคมนี้ เนื่องจากอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบฮาแลนด์วัย 22 ปี เพิ่งทำแฮตทริกในศึก FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศที่เรือใบสีฟ้า เปิดรังเอทิฮัดสเตเดียมถล่มเบิร์นลีย์ไปถึง 6 ประตูต่อ 0 เมื่อวันเสาร์ที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้แฮตทริกที่ 6 ในซีซั่นนี้ และทำไปแล้วถึง 42 ประตูในทุกรายการ สมาคมลูกหนังนอร์เวย์แถลงว่าฮาแลนด์มีอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบหลังจบเกมเบิร์นลีย์เราหวังว่ามันจะไม่เป็นอะไรมาก แต่หลังจากที่ทดสอบและตรวจสอบเมื่อวานนี้ มันชัดเจนว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นในเกมพบกับสเปนและจอร์เจีย มันจะดีกว่าถ้าเขาได้รับการรักษาทางการแพทย์ที่สโมสร จากการบอกของโอแซนแพทย์ประจำทีมชาติ ดังนั้นฮาแลนด์จึงเดินทางกลับหลังเข้าร่วมประชุมทีมชาติไปแล้ว สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโปรแกรมลงเล่นในนัดแรก หลังผ่านช่วงเบรกทีมชาติ ด้วยการเปิดรังเอทิฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ 1 เมษายน 2566 นี้ เรียกว่ากลับมาเรียกความฟิตหล่อซัดหงเลยก็ว่าได้ ยังไงพวกเราเหล่าแฟนๆเรือใบสีฟ้าก็คอยมาเป็นกำลังใจให้กับฮาแลนด์ไม่มีอะไรมาก อาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย และก็หายทันที่จะกลับมาซัดลิเวอร์พูลก็ได้แล้วกันนะฮาแลนด์ แฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่ฮาแลนด์ได้รับบาดเจ็บนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน